คือปุ่ม อยู่กับเกม Thunder Strike อีกแล้วเฮ้อ อืม มันอยู่กับเซตดากอดเย่ดากอดเย่ I want to ดากอดดิ้ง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 ตะกดตะกดตะกดไม่ใช่แล้ว เนี่ยเพิ่งได้มาเลยเนี่ยนี่เพิ่งได้มานี่ก็เพิ่งได้มา เมทิโอก็เพิ่งได้มาแต่เดริสปอนนี่ได้นานแล้วนะครับผมอืมต่อไปก็ อืมอยากจะลองอยากอยากให้คนดูเขาเล่นอยากให้คนดูเขาดูอันนี้นะครับตัวไววัน ผมก็เคยเล่นรอบนึงแล้วแหละแพ้เขา <laughs> เพชรหายเลยแต่เดี๋ยวจะพยายามเก็บเพชรนะครับเราลองเล่นกันเลยนะครับผมแต่ผมได้ เขาเรียกผมได้สองนาทีผมต้องทำให้ได้มากกว่าสองนาทีแล้วนะครับขอบคุณครับถ้า ถ้าชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วย เดี๋ยวถ้าจะมาส่งก็ทำพื้นหลัง YouTube ให้หน่อยเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วเล่นกันเถอะเออ อ้าวกดไม่ติด โอเคกดติดแหละ โอ้โหพกแข็งเลยนี่เกมซ่า อืม เจอแล้วเกมซ่า มันก็มันเล่นยากนะครับ เอ้ย ยากอยู่เนี่ย แย่ นอกก็ทำงานนะครับพ่อแม่พ่อแม่ทำงาน โอ้โหบาร์เอเลียน เอ็กซ์ลิเบอร์ตี้ไททันไม่ใช่บาร์เอเลียน
โอ้โหนี่พี่ขึ้นภูเขาเลย
เงียบ นี่แบบดิจิตอล ดิจิตอลอดอยโดมอนต่อด้วยดิจิตอลดิจิมอน จืบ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 มันง่ายว่ะโหตอนแรกๆมันง่ายเลย หลังๆทีแม่ จืบนะเราบดิจิตอลไงโหโหดเปล่า ดิจิตอลด้วย
เอา flight โดน cancel อีก
นะครับ อ๋อเสียงอะไรเสียงนอกบ้านดังหน่อย เอ้ยเกือบชน ชน ชน สติไม่มีนี่ชนแน่ สติมาปัญญาเกิดสติระเบิดระเบิดปัญญานี่เราดิจิตอลเฮ้ยเออตาย ขอใช้ยี่สิบเมตรละกันขอจะเล่นต่อผมต้องชนะเว้ย บอกเลยผมต้องชนะเว้ยดีแล้วผมแพ้อะฮะ
รับของ
อันนึงนะครับ
ด่วน รับจดหมาย
เดี๋ยวมานะครับ
อัดไว้เลย
ฮัลโหล เออ เออ ได้ยัง
โอเคมากลับมาอีกแล้ว เออเดี๋ยวนะ เราต้องชนะครั้นี้เราก็ชนะแล้วนะเว้ย ตัดตากันเลยนะครับนี่ไม่ตาย เลือดเยอะจังวะ เออชนะแล้วแค่นี้ก็ชนะแล้ว ชนะแล้
เขารอเราก็ได้
วแต่ดูเพจสิ เหลือยี่สิบหก
นะคะ
ชนะคนแล้วเซอร์ไววันเฮ
ได้กี่
ถ้า
้
เพชร
ถ้าสมมติว่าถ้าสมมุติว่าเขารอเพราะเราไม่ได้
เออมันรอผลแต่ที่รู้เราชนะแล
เพราะเราก็ไปก่อนเลย
้ว
ไม่พี่ผมผมแพ้ก็ได้นะเว้ย
มันจบเกมก่อนพี่อะ
เออ
เออพี่ก็เคยมันจบเกมก่อนพี่พี่แพ้
แต่พลพลไม่ดูคะแนนไง
หรือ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 ไม่ก็เพราะเราเอาเร็ว
ดูแล้ว
โดซาโซ
เลยก็บอกเขาว่าเพราะเรา
โดซาโซ
เออ
โดซาโซโดซาโซโดซาโซ
ว่าไปรอไม่ได้
เฮ้ยนั่นมันนั่นมันเด็กบ้าเล่นพีวี เด็กบ้าเล่นเคาน์เตอร์สไตร์
แต่ว่าเธอเธอจองรถเรียบร้อยแล้วนะ
อ่า ยังไงครับรู้ยังครับเซอร์ไววันเป็นยังไง
เธอเหมารถ
นี่คือนี่คือความโหดเหี้ยมของเซอร์ไววัน กี่นาทีแล้ววะ
ใช่ใช่ เออ
ห้านาทีแล้วเออ เราจะ รอรอผลนะครับรอผลเซอร์ไววันกันนะครับ ระหว่างรอผลนะผมก็จะมาดูคลังเล่นๆนะครับ
กลับเลยดีกว่าเลย
ดูคลัง นะ นี่ถ้าใครแนะนำ
ก็ลองถามเขาดูก่อนแล้วกัน
ใครแนะนำหน่อยครับตัวไหนดีสุดครับเทพสงครามตัวไหนดีสุดนะแนะนำหน่อยนะยกเว้นเอฟวินเกเซอร์อะ
เออเธอลองถามเขาก่อนแล้วกัน งั้นก็เราก็ส่งส่งไลน์ไป
เอเกเซอร์ซีฟอะ
บอกว่า
ยกเว้นเกเซอร์ซีฟไอสามตัวเนี้ยตัวไหนดีสุดวะสไตล์ไฟเตอร์โนเบลไททันหรือดาร์กก็อดวะ ไอเกาะนี้ไม่ต้องถามถามขึ้นรถพออืมเท่านั้นนะครับ ไปดูผลกันเลย ไปดูคนกันเลยประวัติชนะครับผม ได้มาแล้ว <laughs> มีร้อยแปดสิบแล้วโว้ย
อืม
เย่เก็บเพชรครับเก็บเพชร
อืม
โดซาโซโดซาโซ โดซาโซโดซาโซโดซาโซ มันเด็กบ้าเลย
จริงๆเราก็อยากไปเช้าหน่อยนะ
<laughs> เอิ่ม เอาเก็บต่อนะครับเก็บให้ถึงสามพัน
เออก็เราบอกว่า
เก็บให้ถึงสามพันเรา
สายนี้เราจะไม่มีทางเลือกแล้ว
จะได้ เราจะได้ที่
เราก็คือเราจะบอก
แท่สงครามมาแล้วแต่ใช้ไม่ได้นะครับเราทำ
แล้วก็
อะไรตัวแบบมาเฉยๆเออ
ถึงนั่นรอประมาณสองชั่วโมง
บ้านดังอีกแล้ว
แบบปัญหาแบบนี้ไม่มี
กิวผมคือนานา นี่คือชื่อกิวผมนะ นานา ดับพลังนะ อยู่ที่อยู่ที่สี่
อืม
อยู่ที่สี่จริงๆอยู่ที่สาม
ก็ไม่เป็นไรเราก็บอกว่าเออพอดีว่าต้องเปลี่ยนไฟแล้ว
เอ๊ะอยู่ที่สองดิเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูให้ดู
เราต้องใช้ไฟเร็วขึ้น
รู้เลยเดี๋ยวรู้เลย
เออ
ต้องใช้ Liberty Titan นะครับ
แต่เขาก็ไม่ว่าอะไรหรอกก็ยังไงก็ได้แหละเขาไม่มีปัญหา
เอาทำอย่างเงี้ยเอาเปลี่ยนก่อน เปลี่ยน เปลี่ยนเกาะด้วย ไอ้นี่ไม่ต้องเปลี่ยนนะ
เออ เออ
อ่ะอันนี้ใช้ Frog Cannon
ก็ใช่ไง ไม่เป็นไรถ้าเราสงสัยเรา
ก็เปลี่ยนหลายตัวเลย เนาะ
เราก็พูดตรงๆไปเราไม่ได้นี่เลย
เออ ไอ้ นี่ปิดก่อนใช้ Liberty Titan บวกเก้า เอาออกครับ นี่ครับ Make Dark Magic Dish
นี่ไง ตัดสินใจว่าเราไปไฟล์เช้าไปเลย
เอิมไม่เสร็จเลยอาวุธลอง อาวุธเราไม่ต้องเปลี่ยนครับวิงแมนต่อไปก็วิงแมนนะ แล้วไม่ใช่โอออกครับเอาฟรักแคนนอนมาแทนครับ
เออก็ใช่ไง
ฟรักแคนนอน
อืม
จะ
อืม
เอ่อ มูลการ์ดเมจิกนะ เออ นี่
เออไม่รอ
ก็ Liberty Titan นะ อืม นี่อ๋อหมื่นห้ายังอ่ะแต่เป็นทางนี้แล้วหมื่นหกว่ะ ทุกทีมันหมื่นหก ช่างมันเถอะครับ แต่ช่างมันเถอะครับ
อืม
มันก็ไม่มีสิทธิ์อะไร มันก็มันก็ธรรมดา อย่างไรก็อยู่ที่สามนี้
ก็ตามนี้แหละดีรีบจอง
เอาก็
ไม่เป็นไรเธอจองไปเลยแล้วเดี๋ยวเราก็บอก
โอ้ยดังเยอะนะครับ
เรา
โอเคนะอย่างเงี้ยมันก็ดีนะครับผม ผมแนะนำอย่างเงี้ยนะ มันดีกว่านะจ๊ะ อืม
แล้วอย่างนี้จะถึงเบตงกี่โมงอ่ะ
เออ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
บ่ายสองแล้วก็ยังไงนะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe นะ
เนี่ยมันมี